สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเจาะกระเบื้องด้วยดอกเจาะกระเบื้องนะครับก็คือเป็นดอกหัวเพชรจะมีอยู่สองดอกนะครับที่สามารถเจาะกระเบื้องได้นะครับโดยที่กระเบื้องไม่ได้รับความเสียหายนะครับดอกนี้จะคล้ายๆหัวธนูนะครับส่วนอีกดอกนึงนะครับจะเป็นดอกหัวเพชรนะครับตรงปลายดอกนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกากเพชรอยู่นะครับดอกลักษณะแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะเจาะโดยที่ไม่ทำให้รูกระเบื้องได้รับความเสียหายนะครับสำหรับอีกเทคนิคนึงนะครับที่จะเจาะกระเบื้องนะครับแล้วก็ให้กระเบื้องได้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะครับก็คือให้เราเจาะบริเวณขอบขอบกระเบื้องไว้ก่อนนะครับถ้าเราเลี่ยงได้นะครับควรจะเจาะบริเวณขอบกระเบื้องนะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะปรับระยะได้นะครับพยายามเลี่ยงๆบริเวณตรงกลางของแผ่นกระเบื้องนะครับให้เจาะบริเวณตรงขอบแทนนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับผมเตรียมเจาะไว้สำหรับที่แขวนสบู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ากล่องใส่สบู่อันเก่าสองอันนี้นะครับลักษณะระยะห่างของรูนะครับก็จะไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมเจาะไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะมีขนาดที่กว้างกว่านะครับนี่นะครับระยะก็จะกว้างกว่าตัวนี้นะครับ เราก็ทำการวัดก่อนนะครับแล้วก็เจาะลงไปนะครับอย่างนี้ผมเจาะแล้วก็ฝังพุกลงไปแล้วนะครับ ก็ สวมลงมาครับแน่นหนาครับ เคยซื้อแบบพวกสุญญากาศมาแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะติดกระเบื้องได้นานนะครับเวลาโดนน้ำบ่อยๆพอผ่านระยะไปหลายๆเดือนนะครับที่เป็นสุญญากาศก็จะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับถ้าเจาะแขวนผนังแบบนี้นะครับก็จะทำให้มีความแข็งแรงคงทนมากกว่านะครับใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ เอาละ อย่างเช่นแบบนี้นะครับพวกชั้นแขวนพลาสติกนะครับพวกชั้นแขวนพลาสติกเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นชั้นแขวนพลาสติกใหญ่ๆแบบนี้นะครับแนะนำให้ซื้อแบบเป็นพลาสติกนะครับพยายามเลี่ยงที่เป็นลักษณะของโลหะนะครับเพราะว่าน้ำกับโลหะเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันนะครับสนิมก็จะกัดกินแล้วก็เหล็กก็จะเกิดการกัดกร่อนได้นะครับถ้าเป็นพวกพลาสติกแบบนี้นะครับก็จะอยู่ได้ยาวนานหน่อยนะครับอย่างชิ้นนี้ก็ประมาณสิบปีแล้วนะครับแนะนำอีกอย่างนึงนะครับสำหรับพุกที่เราจะแขวนนี้นะครับอย่างเช่นเราจะแขวนพุกเบอร์หกนะครับเราก็ควรจะใช้ ดอกสว่านเบอร์หกนะครับอันนี้เป็นดอกสว่านโรตารี่ที่เราจะเจาะปูนนะครับเดี๋ยวเราจะ เจาะกระเบื้องก่อนแล้วค่อยเจาะปูนทีหลังนะครับเพื่อที่จะทำการฝังพุกนะครับถ้าหากว่าพุกเบอร์แปดนะครับเราก็ใช้ดอกสว่านโรตารี่นะครับที่เป็นเบอร์แปดนะครับง่ายๆนะครับถ้าเป็นพุกขนาดเล็กนะครับอย่างเช่นเบอร์หกนะครับเราก็ใช้ดอกที่เป็นเบอร์หกนะครับง่ายๆนะครับมันก็จะพอดีกันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเลือกใช้พุกนะครับว่าเราควรจะใช้พุกเบอร์อะไรแล้วก็ใช้ดอกสว่านเบอร์อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะอีกรูนึงนะครับเพื่อที่จะทำการแขวนของนะครับ อันนี้ผมจะใช้ดอก ดอกหัวเพชรนะครับ ที่ปลายจะเป็นคล้ายๆกากเพชรนะครับเราก็จะใช้สว่านธรรมดานะครับเจาะนำไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสว่าน Bosch นะครับ ตัวเล็กนะครับสามร้อยยี่สิบวัตต์นะครับสว่านนี้ไม่ใช่สว่านกระแทกนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นสว่านโรตารี่นะครับของ Stanley นะครับเพื่อที่จะทำการฝังพุกลงไปนะครับลักษณะของดอก เจาะกระเบื้องนะครับ ที่เป็นหัวเพชรนะครับ เดี๋ยวเราก็ขันให้แน่นก่อนนะครับ มีสามรูนะครับก็ขันให้แน่นทั้งสามรูเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเจาะรูตรงนี้นะครับผมก็ทำการมาร์กไปก่อนนะครับ วิธีเจาะนะครับก็คือเราอย่าเพิ่งวางตรงนี้ไปตรงๆนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะเป๋มันจะปัดไปได้นะครับให้ทำการเอียงดอกสี่สิบห้าองศาไปก่อนนะครับ นี่เราเอียงดอกสี่สิบห้าองศาแล้วเจาะแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ถึงค่อย งัดลงไปแบบนี้นะครับตรงๆนะครับ เจาะกระเบื้องก็ค่อยๆนะครับใจเย็นๆครับนี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับสังเกตได้เลยว่า จะค่อนข้างเนียบเลยนะครับรูนะครับกระเบื้องก็จะได้รับความเสียหายน้อยนะครับนี่นะครับเวลาเจาะนะครับพยายามเจาะแถวๆขอบก่อนนะครับนะครับเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือกระเบื้องผนังห้องน้ำนะครับนี่ก็คือเศษกระเบื้องนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกระเบื้องนะครับว่ามีความหนาแค่ไหนนะครับ อ่านี่นะครับ มีความหนาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้สว่านโรตารี่นะครับเจาะผนังปูนเข้าไปนะครับซึ่งพุกที่จะใช้นะครับเป็นพุกดอกเบอร์หกนะครับเราก็จะใช้ดอกสว่านที่เป็นเบอร์หกนะครับถ้าหากว่าผมไม่ได้ใช้ก้านวัดระยะกับตัวสว่านโรตารี่นะครับผมก็จะใช้วิธีการ พันผ้าเทปนะครับ ให้รู้ว่าระยะความลึกของพุกประมาณไหนนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ดอกเข้าไปเลยครับ เช็คความแน่นนะครับอยู่ที่โหมดกระแทกนะครับ นะครับสว่านโรตารี่จะดังแบบนี้นะครับโหมดเจาะกระแทกนะครับ เจาะปูนนะครับ วิธีการใช้สว่านโรตารี่เจาะปูนนะครับเราไม่ต้องกดไปแรงๆนะครับและเดี๋ยวสว่านนี้นะครับเขาจะค่อยๆเจาะทะลวงเข้าไปเองนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็วัดระยะแบบนี้นะครับ เราจะตอกแบบนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับแต่วิธีที่แนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือเราหมุนน็อตเข้าไปนะครับ นี่นะครับนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับไม่ไม่ต้องลึกนะครับ นี่นะครับ ซึ่งน็อตเนี้ยจะพอดีไปนะครับเพราะว่า จะมีความสั้นอยู่นะครับจะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือพุกกับตัวดอกสว่านเนี่ยนะครับจะมีความพอดีกันเลยนะครับจะสูงพอๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเกี่ยวหรือว่ายึดอะไรเนี่ยควรจะใช้สกรูที่มีความยาวกว่าของเดิมหน่อยนะครับแต่ว่ามีขนาดความอ้วนความกว้างของดอกที่เท่ากันนะครับหรือว่าดอกที่ใส่ไปในพุกได้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะถอด สกรูตัวนี้ออกนะครับที่มากันในชุดในถุงนะครับเพราะว่าสกรูจะสั้นไปนะครับเราจะใช้ดอกยาวเข้ามาหน่อยนะครับ นี่นะครับพุกที่ตอกลึกลงไปนะครับให้พ้นกับตัวกระเบื้องนะครับผมก็ใส่สกรูตัวยาวลงไปหน่อยนะครับ เราก็หาอุปกรณ์แขวนที่เจาะรูเดียวนะครับมาใส่ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีการนึงนะครับสำหรับการเจาะกระเบื้องผนังห้องน้ำนะครับเพื่อที่จะแขวนอุปกรณ์ในห้องน้ำนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับโดยใช้ดอกเจาะกระเบื้องที่เป็นหัวเพชรแบบนี้นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใช้ดอกเจาะกระเบื้องนะครับที่เรียกว่าดอกหัวเพชรนะครับในการเจาะนำกระเบื้องเข้าไปก่อนนะครับโดยใช้สว่านโหมดธรรมดานะครับ แล้วก็ตามด้วยสว่านโรตารี่นะครับแล้วก็ขนาดของดอกแล้วก็พุกต่างๆนะครับในการเจาะผนังปูนซีเมนต์เข้าไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ